แต่ว่ามีเรื่องด่วนเกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืดเลยผมเห็นข่าวแล้วผมสะดุ้งวาบเลยนะ
ค่ะ เพราะทุกวันศุกร์พี่ก้องจะต้องกลับเพชรบุรี
กลับบ้านเพชรบุรีถนนประจำที่ใช้คือถนนพระรามสองจริงๆก็ไม่ค่อยอยากใช้นะ
จากวิภาวดี หกสิบหก ไปก็คือขึ้นทางด่วนไป
อ่า ขึ้นทางด่วนปุ้งปุ้งปุ้งแล้วก็ไปลงนู่นเลยพระรามสอง
ไปลงพระรามสองโอเค
แล้วก็ขับไปก็
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมไปเพราะว่า มันเกิดเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้วมีผู้เสียชีวิตไม่รู้กี่
อืมอืมอืม
คนแล้วเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณสักห้านาฬิกาเช้ามืดวันนี้เนี่ยนะครับก็มีรายงานว่า บริเวณ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงบริเวณหน้าสยามนิสสันสมุทรสาครสาขามหาชัยเมืองใหม่นะครับมีคานที่อยู่ในช่วงระหว่างก่อสร้าง เป็นโครงการก่อสร้างทางยกระดับนะฮะ
ค่ะ
ไปบ้านแพ้วเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยนะครับใครวิ่งพระรามสองก็จะนึกภาพออกมันพังลงมา
โอ้โห ค่ะ
ถล่มลงมาแล้วมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บหลายราย
ค่ะ
นะครับมีทั้ง ผู้เสียชีวิตที่ที่พบ แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่พบร่าง
ค่ะ
นะโอ้นี่นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ซ้ำซากด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องนี้กันก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะ เป็นคานปูนอะ
อืม
พี่กองมันคืออะไรคือความผิดพลาดขนาดว่าคาน้เนี่ย
โอ
คานมันมีตัวยึดอะพี่ มันเกิดอะไรขึ้นมันหล่นมาทั้งยวง ถ้าภาษาชาวบ้านคือหล่นมาทั้งยวงอะค่ะ
ใช่ใช่
เป็นคานปูนกับเครนค่ะ
อืม
เป็นชิ้นส่วนแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก่อสร้างทางยกระดับ อันนี้เป็นโครงการยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้ว เป็นช่วงเอกชัยบ้านแพ้วตอนหนึ่งค่ะ
ฮะ
นี่เพิ่งตอนแรกเท่านั้นทุกคน ขณะที่กำลังเชื่อมคานปูนเข้าด้วยกันเนี่ยปรากฏว่ามันถล่มลงมาค่ะ ส่งผลให้คนงานที่ปฏิบัติงานในจุดเกิดเหตุเนี่ยเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ ตอน ช่วงที่พิมพ์ตื่นมาแล้วเนี่ยประมาณตีห้าเนี่ย
ครับ
รายงานว่าเสียชีวิตสาม
อืม
ล่าสุดที่ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยแล้วก็มีร่างผู้สูญหายเจอแล้วหนึ่งค่ะแต่ว่าต้องใช้ความพยายามในการนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยออกมา
อืม
เพราะว่า มันขออภัยนะคะ
คือชิ้นส่วนแต่ละอย่างเนี่ยมันใหญ่แล้วก็มันหนักมาก
โอ้ ใช่
นะต้องใช้เครื่องมือเฉพาะเลยนะครับอืม
ใช่ ใช่ค่ะเท่ากับตอนนี้เสียชีวิตแล้วสี่ค่ะคุณผู้ชม
อืมนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปปิดบริเวณที่เกิดเหตุ เพราะว่า ตัวเครนที่ค้างอยู่เนี่ยสภาพก็ยังไม่ปลอดภัยค่ะ
อืม
ผู้รับเหมาประสานเครนยกขนาด สี่ร้อย ตัน หนึ่งคัน แล้วก็ สองร้อย ตัน สอง คัน รวมเป็น สาม คัน เพื่อจะยกเครนที่ค้างอยู่ออกมา น่าจะมาถึงในช่วงบ่าย อันนี้ก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่เขาก็ประสานก็กำลังเอารถเครนจะมายกออกอยู่นะคะ
ครับ
กรมทางหลวงเนี่ยจะจัดผู้เชี่ยวชาญประเมินความปลอดภัยก่อนดำเนินการด้วย อันนี้ก็ถูก ดูก่อนถ้าเข้าไปแล้วเป็นอันตรายก็ดูประเมินซะก่อนเดี๋ยวจะเกิดความสูญเสียอีก
อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีการปิดจราจรค่ะ อันนี้คือขาออกคือทางจะออกไป
ทางทางลงใต้นะอ่าทางลงใต้นะ
ใต้ จะล่องใต้ใช่ ทีเนี้ยขาเข้าเขาก็กลัวเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็ปิดการจราจรทางหลักทั้งขาเข้าขาออกทุกช่องทางค่ะ การจราจรขาออกกรุงเทพใช้คู่ขนานได้หนึ่งช่องทางนะคะ ส่วนขาเข้าใช้ได้สองช่องทางค่ะแต่ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้เลี่ยงอ้าวเลี่ยงจะไปทางไหนอะบ้านฉันอยู่ทางนั้นล่ะอ้อมนิดนึงอาจจะต้องไปใช้ทางบ้านแพ้ว
อืม อืม
ถ้าสมมติจะเข้ากรุงเทพนะคะอ้อมไปทางบ้านแพ้วแล้วยิงตรงไปมันจะไปออกแถวแถวเอ่อนครปฐม
นครปฐมใช่ใช่อ่า
ใช่ก็จะไปได้
ครับ
หรือถ้าวันนี้ใครจะต้องใช้เส้นทางพระรามที่สอง จะต้องอ้อมไปใช้เส้นทางคือนครปฐมราชบุรี
อืม
คือไปทางบรมราชชนนีค่ะ
ครับ
ไปทางนั้นก่อน
อ่า จริงๆเส้นเส้นนครปฐมเนี่ย เอ่อวิ่งดีนะถนนหนทางอะไรก็ดีเพียงแต่ว่าอาจจะมีทางแยกเยอะหน่อยพระรามสองเนี่ยที่คนนิยมเพราะว่ามัน
มาก ไม่มีไฟจราจร
มันไม่มีไฟแดงแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะโอ้โหไม่มีไฟจราจรก็เหมือนมีอ่ะเพราะว่ามันมีการทำคือ ผมได้ใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่ไปไปอยู่เพชรบุรีนะคือแต่ก่อนก็ทำงานที่นั่นนะไปทำงานโครงการที่นั่นเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ แล้วก็ ไปได้เมียที่นั่น <laughs> แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ปักหลักสิบกว่าปีคือเดินทางไปมาเนี่ยยี่สิบกว่าปี
เออ เออ
ไม่มีเวลาไหนปีไหนเลยที่พระรามสอง เอา ไม่นับช่วงเพชรบุรีลงไปประจงประจวบอะไรนะอันนั้นมีเยอะอยู่แล้วนะเอาแค่จากพระรามสองไปถึงเพชรบุรีเนี่ยไม่มีปีไหนเลยที่ไม่มีการทำโครงการนู่นนี่นั่นไม่เล็กก็น้อยไม่น้อยก็ใหญ่
เออ ค่ะ
ตลอดเวลาเลยนะเพราะเนี่ยความอันตรายก็มียิ่งยิ่งพอตอนนี้เขามีการทำ ทางยกระดับขึ้นมาด้วยนะครับแล้วมันโอ้โหเครื่องไม้เครื่องมือคานเคินอะไรกันนี้อันตรายมากนะครับก็ไปทางนครปฐม
อืม
ตอนนี้นะเป็นทางเลือกที่ดี
ใช่
นะครับอืม
คือส่วนพิมพ์อะพอย้ายบ้านไปอยู่แถวแถวบางกรวยอะค่ะมันมีทางตัดออกมาตัดออกศาลายาแล้วก็ถ้าใช้เส้นนครปฐมอะมันก็จะใกล้บ้านที่ที่บางกรวยมากกว่าเวลากลับประจวบคุณเต๋าก็บอกช่วงหลังกลับบ้านที่ประจวบเนี่ยจะใช้เส้นนครปฐมตลอดแล้วค่ะไม่กล้าไปทางพระรามสองเลยกลัวค่ะอ่ะคุณณรงค์เดชบอกว่าบ้านแพ้วออกแยกพระประโทนขอบคุณนะคะ
อืม อืม อ่าอ่าใช่ใช่ตอนนั้นเขาเรียกแยกพระประโทนนะ
อืม คุณเรื่องเล่าเฉพาะกิจบอกว่าพระรามสองนี้ทุกครั้งที่มีคนตายเสียหายแต่ไม่เคยได้รู้ข่าวเลยว่าไอ้บริษัทแสดงความรับผิดชอบหรือไม่อย่างไรหรือได้รับโทษอะไรคุณสุวัสด์บอกเอาอีกแล้วพระรามสองอีกแล้ว
อืม ครับ
อืมตอนเนี้ย
อ่ะทีนี้มาดูมาดูกันต่อนะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วงสายๆเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับนายนฤทธิ์นิลามัยวงศ์นะครับเดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุในพื้นที่แล้วก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ผู้ควบ ควบคุมงานหัวหน้างานคนงานก่อสร้างนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าจุดที่เกิดเหตุนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างทางยกระดับถนนพระรามสองเกิดการถล่มลงมาจนมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังประเมินความเสี่ยงในการเข้าไปตรวจสอบหาผู้สูญหาย ขณะที่ส่วนของการจราจรบนถนนพระรามสองก็ขอให้ผู้ที่ต้องสัญจรผ่านบริเวณมหาชัยเมืองใหม่มุ่งหน้าลงใต้หรือเข้ากรุงเทพหากหลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวนี้นะครับแล้วก็จะมีการปรับสภาพถนนเพื่อคืนพื้นที่จราจรให้เร็วที่สุด ขณะที่ทางตำรวจทางหลวงนะครับก็ได้แจ้งว่าต้นเหตุเนี่ยเกิดจากโครงเหล็ก นะ launcher นะครับชิ้นส่วนสะพาน segment พังถล่ม
อืม
ตรงจุดที่ทางกิโลเมตรที่สามสิบห้าอ่าขออภัย ถนนพระรามที่สองกิโลเมตรที่ยี่สิบเอ็ดบวกหกร้อยขาออก โดยล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วห้ารายนะอันนี้ข้อมูลล่าสุดนะ
อืม อ๋อล่าสุดเป็นห้ารายแล้ว
อ่าแล้วก็มีการปิดการจราจรช่องทางหลักขาเข้าแล้วก็ขาออกเปิดการจราจรเฉพาะทาง คู่ขนานขาเข้าสามช่องจราจรขาออกอีกหนึ่งช่องจราจรนะครับมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในด้านการจราจรอยู่นะครับและตำรวจทางหลวงเองก็ได้ประชาสัมพันธ์เส้นทาง นะครับโดยเหตุทางยกระดับ ถล่ม ถนนพระรามสองกิโลเมตรยี่สิบเอ็ดบวกหกนี่นะครับ อยู่ในพื้นที่ตำบลคอกกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็มีการปิดช่องทางหลักอย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มีข้อแนะนำนะครับว่าขาเข้ากทมเนี่ยนะครับรถจากภาคใต้นะฮะ จะเข้ากรุงเทพให้ใช้ถนนเพชรเกษมเข้ากทมถ้ารถจากสมุทรสงครามบางโทรัฐ ให้ใช้ทางหลวงสามเจ็ดห้ามุ่งหน้าเข้าอำเภอบ้านแพ้วไปออกนครปฐมขึ้นถนนเพชรเกษมเข้าถนนบรมราชชนนีเข้ากทมรถจากมหาชัยสมุทรสาครใช้ถนนเศรษฐกิจถนนพุทธสาครถนนพุทธมณฑลสายสี่ถนนบรมราชชนนีเข้ากทมส่วนขาออกนะครับรถจากกทมให้ใช้ถนนบรมราชชนนีเข้าเพชรเกษมมุ่งหน้าลงใต้รถจากต่างระดับบางขุนเทียนใช้ถนนเลียบชายทะเลบางขุนเทียนนะครับอ่า นี่แหละครับอันนี้เป็นความคืบหน้านะทีนี้พอเกิดแบบนี้ผมจำได้ว่าคุณสุริยะเนี่ยเคยออกมาคาดโทษนะผู้รับเหมา
ไอ้ตอนนั้น สายสีน้ำเงินหรือสายอะไรสักอย่างจำได้ไหมคะที่มันมีคนเสียชีวิตด้วยอ่ะ
เออ ก็คือที่เนี่ยมาทีไรก็จะมีกรมทางหลวง
อ่า
นะแล้วก็รัฐมนตรีก็บอกว่า
อ่า
ไม่ได้นะอย่างงุ่นอย่างนี้ต้องมีคาดโทษมีมีพักงานหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับก็ก็ยังเกิดขึ้นอีก
ขึ้นแบ็คลิสต์บ้างอะไรบ้างสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะบอกว่าเบื้องต้นอ่าโอเครายงานสถานการณ์กันไปนะ
อ่า
ผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกนำส่งโรงพยาบาลค่ะส่วนคนงานที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยเป็นคนงานของบริษัท พี เอส ซี ไอ Construction จำกัดค่ะ มีทั้งคนไทยแล้วก็แรงงานเมียนมาค่ะที่ยังหาไม่เจอเนี่ยที่ยังสูญหายเนี่ยคาดว่าก็น่าจะเสียชีวิตนั่นแหละนะคะ เอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณสิบคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วพอหลังเกิดเหตุเนี่ย ตัวเครนที่มีอยู่ในสภาพไม่ปลอดภัยบริษัทอุดมศักดิ์เชียงใหม่จำกัดเป็นผู้รับเหมาเขาก็ประสานยกเครนมาน่าจะมาถึงช่วงบ่ายนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากนี้เนี่ย ที่เกิดเหตุอ่ะโอเคเรื่องปิดการจราจรรายงานไปแล้วส่วนมิติขณะเกิดเหตุก็คือหนึ่งตรวจสอบเลยจะช่วยเหลือคนงานที่ได้รับผลกระทบยังไงก็จะช่วยอย่างเต็มที่สองคือไปกำกับควบคุมการรื้อย้ายโครงสร้างและเครื่องจักรที่เสียหายโดยวุฒิวิศวกรอาวุโสค่ะป้องกันเหตุเกิดซ้ำแล้วก็ตรวจให้มั่นใจก่อนแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำพี่ทุกอย่างนะมันคือหลักการทั้งนั้นเลยอะ
เออ
สั่งแล้วสั่งให้ไปตรวจสอบแล้วไปดูซิให้ปลอดภัยปลอดภัย
แล้วราคาที่แล้วที่เกิด เกิดครั้งล่าสุดเนี่ยแล้วป้องกันแล้วยังไงแล้วป้องกันแล้วเกิดเหตุแล้วทำยังไงต่อ
อืม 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 อ๋อมันคนละบริษัทผู้รับเหมากันครับตอบแบบนี้ได้ไหมคะ
อ่า
แล้วชีวิตประชาชนเนี่ยเอาง่ายๆเลยอะชีวิตคนงานอะมันเกิดจากเหตุอะไรคะ
อ่า
ตัววิศวกรที่คุมงานหรือคุมแล้วแต่เรื่องการก่อสร้างการคำนวณที่มันมีมันมีปัญหาหรือเปล่า สมมุติใช้ใช้ไปแล้วมันมีปัญหาเนี่ย
อืม
มันจะเสียหายเดือดร้อนถึงชีวิตพี่น้องประชาชนมากกว่านี้ไหมนี่ชีวิตคนงานของบริษัทคุณนะถึงเขาจะเป็นอาจจะเป็นลูกจ้างรายวันเป็น คนงานต่างด้าวแต่ชีวิตก็คือชีวิตอะ
อืม
บางคนคือเป็นเสาหลักของครอบครัว
ครับ แล้วแล้ว
คุณภาพชีวิตอยู่ที่ไหนเหรอ
แล้วแบบเนี้ยคือหนึ่งหนึ่งเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องตอบคำถามให้ได้นะหนึ่งเนี่ย
ถูก
เกิดจากอะไรสอง ทำไมมันเกิดบ่อย คือเส้นนี้เนี่ยเกิดบ่อย
ค่ะ
นะครับคนใช้พระรามสองเนี่ยก็จะนึกว่าเกิดอีกแล้วเหรอเกิดอีกแล้วเหรอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วจะทำอย่างไรที่มันมีจะมีหลักประกันแน่นอนอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แหละแต่ว่ามันต้องมีวิธีป้องกัน
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนใช้ถนนพระรามสองเนี่ยนะขับไปเนี่ยโอ้โหบริกรรมคาถาไปนะครับสวดภาวนาไปไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันตัวเองจะถูกหวยฮะ
อืม อืม
คือทุกคนก็คาดการณ์ไม่ได้หรอกนะต่อให้เราขับรถอย่างระมัดระวังไอ้มันอยู่ข้างบนลงมาเนี่ย
ค่ะ
วันดีคืนดีก็มีท่อซีเมนต์อะไรสาดมาโดนรถเขาบ้างอะไรบ้าง
ใช่ โครงการนี้ค่ะเป็นโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลขแปดสิบสองช่วงเอกชัยบ้านแพ้วระยะทาง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรวงเงินค่าก่อสร้างเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทและระยะเวลาก่อสร้างคือ หนึ่งพัน กับอีก แปดสิบ วันคือเริ่มมาตั้งแต่ สอง กุมภาพันธ์ หกห้า จนถึง สิบห้า มกราคม หกแปด ค่ะแต่ว่ามีช่วงต่อขยายเพราะว่าตอนนั้นเราติดสถานการณ์โควิดนะคะ
ครับ
ก็ขยายไปถึงกลางปี หกแปด แล้วแบ่งซอยสัญญาก่อสร้างเป็น สิบ สัญญาด้วยกันทีนี้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นแค่ตอนที่หนึ่งเท่านั้นเองพี่ก้องคุณผู้ชมมีตั้งเท่าไหร่อ่ะสิบสัญญาใช่ไหมคะระยะทางเนี่ย
อืม
สิบหกจุดสี่ กิโลเมตร
อืม
อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุระยะทางเนี่ย สองจุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตรมูลค่างาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทเป็นงานก่อสร้างของบริษัทอุดมศักดิ์เชียงใหม่จำกัดค่ะ กรมทางหลวงบอกว่าคมนาคมเนี่ยรายงานแล้วก็ทางบริษัทที่เป็นเป็นศัพท์อีกทีหนึ่งคือเอาเป็นว่าง่ายๆอุดมศักดิ์เชียงใหม่ประมูลได้งานช่วงนี้ไป
อืม
แล้วก็ไปรับ subcontract มาอีกทีหนึ่งคือของ พี เอส ซี ไอ Construction จำกัด คนงานที่เสีย คนงานที่เจ็บ คนงานที่สูญหาย เป็นคนงานของ พี เอส ซี ไอ Construction จำกัดค่ะเป็นบริษัท
อืม
<coughs> ขออภัย เป็นบริษัทรับเหมาช่วง พี่ก้อง ทำไมในเมื่อคุณเป็นบริษัทที่รับงานมาจึงต้องไปจ้างสับมาอีก
อืม
ทำไมต้องไปจ้างบริษัทที่รับเหมาช่วงมาอีก
เออ
ทั้งๆที่เวลาคุณประมูลงานเนี่ย คุณเอาชื่อเสียงบริษัทคุณ ซึ่งเราก็ไม่รู้สเกลหรอกนะ เคยผ่านงานใหญ่มาไหม แล้วทำไมจึงประมูลได้ ถึงแม้จะเป็นช่วงแรกตอนแรกแค่ สองจุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น อ่ะพอได้มาปุ๊บ ไปรับสับมา subcontract คือบริษัทย่อยที่เอามาทำทางอีก แล้วเขาจะรู้ได้ยังไง จะประเมินได้ยังไงว่าบริษัทคุณเนี่ยไปจ้างบริษัทมารับช่วงที่มันมีคุณภาพ
อืม นะเพราะว่าเวลาประมูลงานกับรัฐบาลเนี่ยใช่ไหม
อืม
เขาก็จะมีสเปคมีเขาเรียกว่าคุณต้องมีผลงานมาในอดีต
อืม ระดับใหญ่ด้วยอ่าระดับใหญ่ด้วย
อ่าระดับ มีทุนจดทะเบียนเท่านี้เคยได้รับทำโครงการมูลค่าเท่านั้นเท่านี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งเหมาะสมแก่การที่จะมาทำงานนี้
ใช่ค่ะ
นะเออ นี่แหละ
แล้วพอเวลาจริงปุ๊บ คุณก็ไปเอาบริษัท
อืม
รับเช่าช่วงมาอีกบริษัทหนึ่งอะ
อืม นะ อ่ะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้านะครับเดี๋ยวติดตามกับเราเนี่ยเราจะมีความคืบหน้าเรื่อยๆนะจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ